มัก 50 นี่ล่ะ
50 อันนี้ตามความฝัน ครับ
มักเท่านี้
เอาตัว
เออ
เอาอะไรให้
เออ
มาแบ่ง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้ำแหน่เป็นไง เอาสิมาอยู่จังใดเป็นไงวางสิ อันนั้นเป็นพญานาคพะนะ เอาพญานาคมาแต่ไส มาแต่บ้าน มาชมนอนสง่าพะนะ เออ เป็นผู้ชายเด็กน้อยน่ะน้อยเด้ คันงับงับมาสั่นขนปึ๊บปึ๊บ สิสมปองออกพ่อพอ เออ มาสั่นขนน่ะ
แม่เราเห็น
แม่เป็นเจ้าของนาเนี่ยบ่ครับ
เป็นเจ้าของนา
เป็นเจ้าของนานี่เนาะ
ค่ะ
ครับ ฝันว่าพญานาคอยากมาอยู่นำ
อยากมาอยู่นำ มาขออยู่นำ แม่ก็เลยว่าสิมาอยู่จังใด
ครับ
มากับ สิมาขอมาค้ำมาคูณอยู่นำแม่นี่ล่ะพะนะ แม่ก็เลยว่า อุ้ย สิมาอยู่จังใดคะนี่ โอ้ เดี๋ยวผมสั่นขนโพโพออก ยายก็เลยย้านเด้อ
ครับ ฝันให้โดนนะครับแม่ แม่ฝันโดนนะ
ฝันจะแลงพุ่น
อ๋อ ครับ
จะเดือนกุมภา
เพิ่นมาอยู่นำโดนแล้วบ่ครับตอนนี้
มาจะเดือนกุมภา
มาแต่เดือนกุมภาเนาะ
ค่ะ
ครับ เพิ่นก็ให้โชคมาบ่ครับ
ให้มาเรื่อยๆ อยู่
ให้มาเรื่อยๆ อยู่เนาะ ครับ
วันนี้แม่ฝันได้ไป
นี่ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้อันใบ 500 เออ ใบ 500 เพิ่นว่าปันครึ่งกันเด้อเฮาพะนะ
อ๋อ ใบ 500
ไปแจกครึ่งกันเด้อพะนะ
ครึ่ง 500 250 ตัวเนาะ
จังหวะนั่นล่ะ
ได้ตัวแม่ แม่สิซื้อตัวใดค่ะ
ว่าสิซื้อ 50 นี่ล่ะ
โอ้
แม่มักอัน 50 ว่าติ
50
ครับ
นี่นั่นแหละ
ครับ
ผู้บ่าวเฒ่า
เออ เอามาให้ บ่มามักแม่
ผู้บ่าวเฒ่า
เออ เอาเงินใบ 500 มาให้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ว่าให้แบ่งกัน เฮาแบ่งกันพะนะ
ครับ
คันแจกยากก็บ่ต้องแบ่งก็ได้พะนะ เพิ่นว่า เออ
คัน 500 คันว่าครึ่งกันก็ 250
แม่นบ่ล่ะแม่ คันแบ่งครึ่งแม่น 250 บ่แม่
จักแล้ว แม่ก็บ่ฮู้
แม่ว่าแม่
แล้วแต่ลูกสิเตียว
ให้แม่ตีให้แล้ว ฝันเด้อ
เออ ผู้บ่าวเขามามัก
เอาเงินมาให้ 500
เออ มาให้แบ่งกัน เฮาแบ่งกันพะนะ
มาให้ 500 เฮาแบ่งกัน
เออ
ไอ้เนาะครับนี่แม่
สิเตรียมไว้ศาลนั่น
ที่ตั้งศาลบ่ครับหรือจังได
เออเพิ่นสิตั้งศาลนี่
ตั้งศาลนะครับโอ้นี่อันนี้
เออบอกเพิ่นมาเกิดนี่
อันนี้ครับ
เกิดบ้างอันเลขออกงวดก้อนนี่เด้นี่เลขออกแล้วเด่นมาเกิดนี่
เป็นนะครับแม่เอิ้นเป็นจังไดครับ
เป็นจอมปลวกนั่นล่ะ
เป็นจอมปลวก
เออเป็นปลวกนั่นล่ะ
เป็นจอมปลวกขึ้นมา
เออก็เลยเอากล้องมากวมไว้ในย่านกวนน้ำกั้งไว้ให้เพิ่น
อ๋อ เป็นจอมปลวกขึ้นมาคล้ายๆพญานาคบ่
ค่ายอันพระฤาษีเนี่ย
คล้ายพระฤาษีบ่ครับคล้ายพระฤาษีเพิ่นสิมาอยู่น้ำบ่ครับแม่
จากแล้วแม่ก็บ่ฮู้เดียว
บ่ท่านได้เอามาส่งมาอย่างเบิ่งเนาะ
เออ เกิดบ้างเลขออกแล้วนี่แม่
เกิดเบิ่งเลขออกแล้ว
เออ
แม่ก็เลยสิตั้งศาลหม่องนี้ให้
เออสิตั้งศาลให้เพิ่นนี่
อ๋อครับ
แม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนาะนี่ตอนนี้
69
69แม่อายุ69ครับแม่
แม่ครับสอบถามนะครับผมสถานที่หมองนี้เป็นสถานที่ส่วนบุคคลหรือว่าเป็นของแม่ไหนครับผม
เป็นของอันนี่ล่ะเป็นของน้องของนึงนี่
โอ้มีนิมิตอีหยังบ่ครับที่เฮ็ดให้แม่เห็นแม่อยากสร้างในจุดนี้ครับผมที่แรกที่มีนิมิตขึ้นมา
นี่มีอันฝันเห็นนี่ล่ะ
ครับผมฝันเห็นอีหยังครับผม
ฝันเห็นพญานาคนี่ล่ะ
ฝันเห็นพญานาคครับผม
เออ ฝันเห็นโตคนน้อยนี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นมาคอยอยู่นั้น
ขอเห็นอยู่หม้องใดครับแม่ที่แรก
วันนี้ก็เป็นหูอยู่นั่น
ฮู้หม้องใดครับแม่
นี่หูอยู่หมองท่อนี่
อ๋อ
นี่ท่อที่
เออก็เลยเฮ็ดท่อลงไปสานี่
อ๋อเป็นฮู้ลักษณะแบบใดครับแม่ตามที่แม่เห็นในนิมิตในความฝันของแม่
เป็น พี่กายนี่เนาะ
ครับ
งานหวานเขานี่ล่ะ เป็นหูเล็กลงไป
อื
มาทางนี้ล่ะ
ครับผม
บัดนี้ฝนตกมาเต็มหมด
ครับ
เขากำลังหวานในแม่ย่านมันจะเกิด
ครับ
แม่ว่าสิไปจังไหนเนาะ
ครับผม
สิไปหาผู้ใดมาสูบน้ำให้เนาะน้ำเขาบ่ทันได้เกิด
ครับ
พอจะตื่นยามมื้อเช้ามาน้ำแห้งหินเลย
น้ำหายหมดเลย
เออน้ำเต็มให้เนี่ย
โอ้
ให้บางอย่างนี่น้ำแห้งหมดเลย
แม่ก็เลยว่าเป็นปองของหู้ของ
เออ
ปู่พญานาคเขาเพิ่นขึ้นมาขึ้นมาทั้งโลกเนาะ
ค่ะ เออ
เป็นหม่องซอดหม่องไกล
เป็นหม่องซอดเพิ่น
แล้วมีหยังมีนิมิตให้แม่คิดเฮ็ดอีหยังที่มีหยังแปลกๆนำบ่ครับแม่หลังจากที่เพิ่นขึ้นมาแล้วครับแม่
ก็บ่แปลกอีหยังเด้อล่ะ
นะครับตอนนี้แม่กำลังสิสร้างหยังครับ
เออสิสร้างศาลาให้เพิ่นปฏิบัติธรรม
อืม
เออ
เป็นศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นหออีหยังครับ
ศาลาเพิ่นมาปฏิบัติธรรมนั่นล่ะ
อ๋อ
อาจารย์นั่น
ครับเป็นอาจารย์เป็นผู้เพิ่นดำเนินการเนาะเพิ่นเป็นหลวงตา
เออ เออเป็นน้องชายเป็นน้องชายแม่
อ๋อเป็น
เออ
น้องชายของแม่
เออ
นะครับผมเพิ่น
อันนี้ก็ที่เพิ่นอะไรปันให้เพิ่นเออ
ในด้านโชคลาภนี่แม่เคยได้หลายเที่ยบ่ครับในสถานที่หม่องนี้ที่หลวงตาเพิ่นได้มา
ก็
ก่อสร้าง
ได้มาเรื่อยๆอยู่เลยล่ะ
ครับงวดวันหนึงได้บ่ครับแม่
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้14แน่
จื้อ
เออ
ได้จังใดครับได้แบบใดบ่ให้ฟังมึง
ว่าสิตั้งศาลวันที่14
ครับ
บัดนี้ สร้างบ่ว่างก็เลยได้เรียนไป16
ครับ
เออเรียนมาออก14
โอ้ก็เลยนำ14คือมื้อเลิกงามยามดีคือวันที่14
เออ
เลยบ่ได้ตั้งก็เลย
ก็เลยบ่ได้ตั้ง
ก็เลยเลื่อน16ก็เลยเอามื้อ14
เออ
มาลงทุน
เออ
หมานปานใดโอ้บ่อยากพลาดเนาะเอาสำหรับท่านผู้ชมนะครับผม
เป็นคนน้อยนี่
เป็นคนน้อย
โอ้เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยผู้ชายน้อยน้อยก็นี่เด้เนี่ยหน้ามันนิ่งกิ่ง
อืม
คันงอมงอมมาหาแม่
อืม
เอาแม่นอีหยังอันนี้สะดอก
ครับ
เป็นพญานาคตัวข้าพนา
อ๋อ
ผมเป็นพญานาค
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นพญานาค
นาคน้อย
นาคน้อย
พญานาคที่ไหนเป็นคนสะดอก
อืมมุดจากป้องขึ้นมาบ่ครับแม่
เออบดคันงอมงอมขึ้นมาจากขี้ตมเนี่ย
โอ้ ท่านมาจาก
เพิ่นบอกว่าสิมาอยู่น้ำแม่
ขึ้นขี้ตม
เออ
มาขออยู่น้ำ
ขออยู่น้ำแม่เออ
ชมนะครับผมตอนนี้คุณแม่กำลังจะทำพิธีเด้อนะครับผมเดี๋ยวคุณแม่จะจุดธูปเสียงไทายนะครับว่าธูปเสียงไทายนะครับผมที่อยู่หมองนี้สิเป็นตัวใดนะครับผมเดี๋ยวกำลังทำพิธีอยู่นะครับผมนะครับเดี๋ยวรอพิธีก่อนเด้อครับธูปเสียงไทายนะครับผมนะครับนี่คือธูปเสียงไทายนะครับผมที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมนี่นะครับสิเป็นตัวใดนะครับให้แม่เราจุดนะครับสำหรับ1มิถุนายนนี้นะครับผมนะครับ
กินอยี่นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่สีคันอุชาแม่บัวคันอุชาพ่อแดงสมาจักโกแม่สิงสมาจักโกเป็นเจ้าของที่นี่ มาเด้อมาเมื่อนี้เพิ่นบวงสรวงขอโชคขอลาภที่นี่ละสถานที่เฮานี่เด้อมาเด้อแม่มาคำมาคูณมาเขียนให้ตัวดีๆงามๆให้ได้โชคได้ลาภเพิ่นได้ลงเลี้ยงอยู่นี่เด้ออีพ่ออีแม่อี
เครื่องบินมาพร้อม
ขี่เครื่องบินมาความบ่
เออขี่เครื่องบินมาแล้ว
เอาบอกกันมากับมา
ลุงเลี้ยงคำจันทร์
แม่
คำจันทร์สีทาสี
แม่คำจันทร์บ่
ค่ะ
แม่คำจันทร์
ไปเข้าในโบก
เห็นเนาะนะครับ
อันนี้ใส่ไม่เสา
เด้อ
แก้วพญานาคนะครับเนาะมื้อนี้
พูดน้ำกันเด้อ
ที่หนักหน่อยนะครับเนาะ
เป็นมาบัดนี้มากินอีก
เอานี่จ้างอ่ะ
เพิ่นมากินแม่อันนี้กินนี่เต็ม
เด้อมากินเที่ยงสั่งเบยเด้อเจ้าที่เจ้าทานก็ได้ดวงโพพญานาคก็ได้คุณพ่อศรีสุโธก็ได้มาเด้อเส้นมารับเอาแกงกะละบูชาลูกหลานมาเสียนมาไหวเมื่อนี้ก็ให้ได้โชคได้ลาภส่งความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อให้ออกได้เพื่อเป็นที่เตียงท้ายนั่นละ
มายายมาถูกมา
เอาแล้วจุดตัวนี้เลยบ่
เดี๋ยวปักจักหน่อยก่อนเอามาปักใส่กัน
กับความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อลูกเด็กหลานหลานมานำกันนี่กันมีโชคมีชัยสุขสุขกันเด้อ
ปล่อยยังก่อน
เจ้าที่เจ้าพ่อ สีคันอุทา เออแม่บัวคันอุทา
แม่เอาออกมาจุดข้างนอกก็ได้ครับจะค่อย เดี๋ยวนี้ปักไปหมด
ปู่ศรีขันอุทา
ขันอุทา
ปู่ศรีขันอุทา
ปู่ศรีขันอุทา
ไข่นะคะเด้อมันมีถูก
จุดธูปไอ้ไข่เสียงทายนะครับ
แม่จับได้ถูกไอ้ไข่
ตัวเลขตัวแรกก็คือมาแล้วเด้อนะครับพี่น้อง
เห็นชัดๆเลย
เดี๋ยวจะรอ
ว่าสิเบิ่งเลขก่อน
อ๋อตัวแรก4เนาะแม่เนาะ เห็นบ่เห็น4 บ่
แม่บ่เห็น
เห็น4เนี่ย4 4เนี่ยครับผมท่านผู้ชมตัวแรก4มาแล้วเด้อครับผม อ่ะสิลุ้นกันตัวต่อไปเด้อครับตัวที่2เนาะตอนนี้เห็น4มาแล้วครับผม
มาต้มปลาบ่มื้อนั้น
เออเออ
นั่นตัวกระมือต้มปลา
นี่
เออ
เจ้าก็มาติ
นั่นแม่จำเขาบ่ได้ติมันดี
บ่ ขันอุทา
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 ที่ตรงนี้ไหมครับ
พ่อใหญ่เด้
เป็นที่อยู่นี่บ่ครับ
เป็นพ่อใหญ่นี่รักษาน้านี่น้าเพิ่นหมดเลยนี่ เออ ลองมากับ พ่อของยายนี่ก็ซื้อพ่อแดง
ปู่ขันสี
พ่อแดง
ปู่ศรีขันอุทา
โอ้47
ขึ้นกบก่อนนึงก็สิได้ ขึ้นกบก่อนทะเบียนรถไปเนาะ
จังได๋ก็ขึ้นงานสิเนาะ
งามบ่แม่
งาม
47 74
เออ
1กับ4ตัวเดียวกัน1441นั่น
4
โอ้47อย่างชัดเลย
ตัวแรกนี่47
ตัวแรก4เดี๋ยวรอตัวที่3
อันตัวนี้เลขเห็นอยู่ไสครับนี่
อันนี้เลขเห็นที่จอมปลวกฤาษี จอมปลวกฤาษี802กับ05
1มิถุนายนปู่ศรีขัน
อุทา
ทา
นาคน้อย
นาคน้อย ครับรออีกตัวหนึ่งเนาะ
รออีกตัวหนึ่ง
ครับอย่าเพิ่งเดินผ่านไปใส่เด้อครับ
เดี๋ยวคำว่าศูนย์กันนี่ไปเลยลอตเตอรี่เลย07 70นี่เยอะ
โอ้ศูนย์นี่
ศูนย์บ่
เลขข่อย
เบิ่งไปน้ำ
บ่0กับ8
479หรอวะ
470
ตัวเก้าว่ะ
ศูนย์บ่
ครับรุ่นครับตัวที่3รุ่นศูนย์แท้
ก็บ่ศูนย์กับเก้าเด้อ
ศูนย์ครับ
เพราะว่ามันสิมีโอกาสหักข้ออยู่นี่
บ่
หักคออยู่มันบ่
รอรุ่นครับรอรุ่นที่เป็นตัวใด
มันสิหักคอบ่ค่ะ
มันสุดถูกแล้วเด้ล่ะ
มันสุดแล้วบ่คันกลมมุลุด
ศูนย์นะ
อืดอืดอืด
รุ่น
<laughs>
หลุดน้ำกันเด้อพี่น้องคันโค้งยาวไปเลยนี่ก็เป็นศูนย์ครับโอ้น่าสิศูนย์แหละครับเพราะว่าบ่มีหักเข้ามาแล้วครับ
ศูนย์หมดทูบแล้ว
เนาะ หมดทูบแล้วนะ
เป็นกับ4004นำเด้อ
กลับกันสามตัวนี้กลับไปกลับมา
มันคือยังเป็นกลมๆหักเข่าอยู่ไหมมันยังสงสัยอยู่ไหม
ครับเนาะเลข4ตัวนี่
4 7
470
มันยังเป็นหักเข่าอยู่ไหม
เก้า
เห็นบ่
เก้า
เห็นบ่น่ะผมมันว่ามันออกมาหักเข่าอยู่นั่น
เก้า
เป็นเก้า
เก้า
เก้าอีหลีพี่น้อง
เก้าบ่
4 7 9 4 9
นั่น
4 7 9
479นะครับ
เก้า
โอ้ยมันหันเนาะ
เก้า
แม่นบ่เก่าแท้บ่
ขามาจุดหมดก่อนเนาะ
เก่าแท้บ่เก่าแท้บ่
เก้า
ฮะ
เก้าคือศูนย์
เก้า
แท้บ่มัน
แต่ว่าตาคนเห็นมาคือกันเด้
มันขายหายไปครึ่งนึงแม่เออเอา470 479ก็ได้เอา
มันสุดก้อนน่ะ
เพราะว่าถูกมันสูตรก่อน
แม่น
เอาศูนย์ให้
ศูนย์ให้ศูนย์เพิ่มไปน้ำเนาะแต่สายตาหมู่เฮาเนี่ยเห็นอยู่นี่คล้ายๆเลขเก้าครับเพราะว่ามันหักขึ้นมาแหมมันม้วนกลมแล้วมันสิมีหางไหมครับผม
เอา470ก่อนเนาะ
ครับบ่ศูนย์กับแปดแล้วบัดนี้
เอาเป็นสองตัวเด้อครับพี่น้องนะครับจับแยกให้47หาแม่47 40 49นะครับ70 79เอาแค่นี้นะครับพี่น้อง
ให้ FC มึงนะครับ
นะครับเอา
เหลี่ยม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 
เหลี่ยมบ่
ครับเหลี่ยมอ่ะ
แม่บ่แม่
นี่ครับนี่เด้อครับอ่ะแคปหน้าจอได้ครับท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอ
470
นะครับผมเลขจอมปลวกฤาษีได้ 08205 นะครับผมเลขทูบได้
เก้าบ่
470 479 นะครับเฮาขออนุญาตแยกให้นะครับผม 47 40 49 70 79 นะครับหรือท่านผู้ชมเห็นต่างก็เราไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับผมนะครับสรุปสุดยอดแล้วนะครับผมอ่ะสาวบรรณาครับผม
10 ยอด
ครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง